สวัสดีครับ อี พี นี้เจอกันอีกแล้วครับทุกคน อี พี นี้มาหาของกินกันต่อเลยครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ช่วงนี้หยุด สองสาม วันมั้งผมอ่ะ ก็เลยแบบว่าทำทุกวันเลย โอเค เดี๋ยวหาของกินกันเลยกันเลยครับผม เหมือนเดิมครับ แอปเดิม ไลน์ แมน กินอยู่แอปเดียว เดี๋ยวจะมาดูว่ากินอะไรกันดีวันนี้ เนี่ยครับทุกคน ผมเลื่อนมาสักพักนะ แล้วผมเจอแล้ว เขาเป็นร้านแบบว่า ราดหน้ายอดผัก นี่ ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านเฮงเฮง ราดหน้ายอดผักสาขาเจริญนคร สิบสอง นะครับ หลักๆเขาก็จะเป็นพวกราดหน้านะครับ ราดหน้าทั่วทั่วไปเลย เนี่ย พวกราดหน้าผัดหมี่อะไรแบบเนี้ย เมนูมีไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะขายพวกราดหน้า แต่ที่ผมอยากกินอะ พอดีเลื่อนมาแล้วมันมีราดหน้าหมี่กรอบด้วยเว้ย ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย เดี๋ยวสั่งดีกว่า เออ น่าสนใจ น่าสนใจ เพราะว่าผม อ่า ไม่ได้กินราดหน้าหมี่กรอบมานานแล้ว แบบนานมากอะ เดี๋ยวเลือกเลย เดี๋ยวสั่งเลย ผมเลือกนี่เลย พิเศษ เขาถูกมากเลยนะ เขาเพิ่มแบบเหมือนอย่างละสิบบาทเลย พิเศษสิบบาท เพิ่มนี่ด้วย เพิ่มหมี่กรอบ คิดว่าเยอะเลย แล้วก็ ห่อไข่ โอเคครับทุกคน เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม กดสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งหมด เก้าสิบห้าบาท นี่ รวมค่าส่ง สิบเอ็ด บาท ตีไปกลมๆก็ร้อยเดียวครับ สิ่งที่เพิ่ม ที่ผมเพิ่มเข้าเข้าไปนะ มันมีพิเศษ สิบบาท เพิ่ม เส้น เส้นหมี่กรอบ แล้วก็ห่อไข่ นั่นแหละ ตามนั้น เดี๋ยวผมกดสั่งก่อนนะครับ นี่กดสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอพี่ไลน์แมนเขารับงาน โอ้โห รับยังไว เฮ้ย เออ ใช่ใช่ รับแล้ว เรียบร้อย ไวจัด นี่ ตามนี้เลยทุกคน ไวมาก ผม ผมว่านะ เผลอๆไม่ถึง ยี่สิบเจ็ด นาทีเดียว เผลอๆ แป๊บเดียวเอง ดูจากทรงแล้วนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ แป๊บเดียว แป๊บเดียว กินรองท้องก่อน ชิ้นหนึ่ง อือหือ แซนด์วิช ดูดิ น่ากินจัด แซนด์วิชโบราณ ไส้อาจจะน้อยไปหน่อยนะ ก็เดี๋ยว รอตอนที่อาหารมาเลยก็ได้ครับ ไม่เสียเวลา อุ้ย มาแล้วครับผมแป๊บเดียวไม่นานมากวันนี้ นี่เลยโหอย่างบึ้ม โหผมก็บ้าจี้ สั่งสั่งพิเศษแล้วนะ แล้วก็สั่งเส้นหมี่กรอบบวกเข้าอีก นี่เลยสองอัน บึ้มจัด ก็นี่ ไข่เขาน่าจะอยู่ในในนี้ด้วย ใส่ไข่แล้วก็พวกขนมคะน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ บึบเข้าให้เยอะจัด นี่ แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห แตกแล้วมั้งเนี่ย ร้อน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  โอ้โห คืออะไร ให้มาซองเดียว โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ซองเดียวก็ซองเดียว ผมเป็นคนขี้เกียจไอ้นี่ด้วยเนี่ยเอง ไม่เป็นไรซองเดียวก็ซองเดียว เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่า ผมจะราดอะไรก่อนดีวะอ๋อผมรู้แล้ว ผมใส่นี่ก่อนดีกว่า ใส่พริกก่อน มันจะได้อยู่ข้างล่าง ไม่พอหรอกพริกอะ อยู่กันเลย โอเค เหลือก็ตามด้วย ตามด้วยเส้นเดือนะ อืม ตามด้วยเส้น โอ้โหล้นถ้วยอะทุกคนดูทรงแล้ว ล้นแน่นอน อืม อืม เส้นเปล่าอร่อย อืมเส้นเปล่าอร่อยมาก เหมือนกินเกี๊ยวแหละ เกี๊ยวทอดอ่ะ ฟิลเหมือนกินเกี๊ยวทอดแหละแต่แค่ว่ามันเป็นในรูปแบบของเส้นอ่ะ โปะเข้าไป โอ้ล้นอ่ะทุกคน ล้นเฉย อืมเดี๋ยวมืออีกผมเป็นโรคจิตเลยครับชอบใช้กระดาษทิชชู่เปลืองมากผม โอ้ แต่มันน่าจะพอเทน้ำไปพอเส้นมันนิ่มผมว่ามันน่าจะพอดีถ้วยพอดีโอ้ดูดิ เห็นปะไอ้กล้อง โอ้ล้นน่ะทุกคน ล้นจริงเลยเนี่ย เยอะจัด <laughs> แป๊บนึงนะผมขอคลุกก่อน เฮ้ยขาดไม่ได้ พริกไทย คนเห็นปะทุกคนน่าจะไม่เห็นนะกล้องมันในนี่ แป๊บนึงผมยกให้ดู แต่เส้นเขาอร่อยนะที่ผมลองกินเปล่าๆเมื่อกี้เนี่ยเส้นเขาอร่อยมากเหมือนเกี๊ยวเลย เรียบร้อยทุกคนโอ้โหโคตรบึ้ม นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เห็นปะ อ๋อ เยอะนะเนี่ย เห็นเห็นไหม เฮ้ยแต่ก่อนเดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวแม่งหก เยอะจัดเลยนะ อืมดูดิ แต่ว่า อืม เอาเรื่องอ่ะ อืม เส้นเขาอร่อยอ่ะ ความในความรู้สึกผมนะ ตัวเส้นหมี่กรอบเขาอะ อืม ดีนะทุกคน มันเล่นแบบดีเลย อืม นี่ขนาดผมไม่ได้ปรุงเยอะนะ ใส่พริกไปนิดเดียวเองก็พริกได้อะ เออเป็นถ้วยอ่ะ ดูหมูดูหมู เห็นปะ อืมโห หมูนิ่มมาก เสือมันเยอะ เดี๋ยวมาดูร้านเขานะครับเดี๋ยวเรามา นี่ร้านร้านเขาทุกคน เห็นไหม มาสั่งกันได้นะครับ ร้าน เฮงเฮงราดหน้า ยอดผัก สาขาเจริญนครสิบสอง ครับเมนูเหมือนเดิมที่เลื่อนขึ้นไปตอนต้นต้นต้นคลิป เมนูเขาไม่เยอะจะขายแต่เป็นพวกเส้นซะมากกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสไตล์ราดหน้าพวกผัดหมี่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเมนูที่ผมกินเมนูนี้นะครับ บะหมี่กรอบ ราดราดหน้า เริ่มต้นที่หกสิบห้าเองนะ อืม ราคาถือว่าโอเคเลย แต่ผมไป ไปแอดเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มพิเศษ เพิ่มเส้นเพิ่มไข่ ก็ประมาณร้อยร้อยเก้าบาท ใช่ประมาณเก้า ประมาณเก้าสิบสองหรือเก้าสิบห้านี่แหละแล้วก็รวมส่งก็ประมาณร้อย เอ้ยใช่ป่าวะเออผมจำไม่ได้แต่ผมรู้แค่ว่า มันรวมส่งทั้งหมดอ่ะมันประมาณร้อยสิบสิบหกบาท พอแอดนู่นแอดนี่ไปมันก็ ประมาณแบบตกประมาณร้อยหน่อยๆมั้งอืม ใครสนใจก็ไปสั่งได้นะครับ เส้นเขาอร่อยอ่ะไม่รู้ในความรู้สึกเหมือนกินเกี๊ยวทอดอ่ะ ถ้าทุกคนเคยกินเกี๊ยวทอดไอ้เกี๊ยวแบบชิ้นละบาทสองบาทเออแม่งเหมือนอย่างนั้นแหละ แต่แค่มันเป็นในรูปแบบของเส้น อย่างเงี้ย อืม เยอะมากเลยนะครับทุกคน ผมลืมไปด้วยนะว่ามีไข่ กินไปด้วยเลย อิ่ม ผมบอกเลย อิ่มจัด ถ้าสั่งเหมือนผมนะ แน่นแหละ อืมผมว่า ก็ อี พี นี้ เหมือนเดิมครับอิ่ม ก็ยังไง เดี๋ยว อี พี หน้า ผมมาทำให้ดูต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกิน ที่เหลือให้ให้หมดก่อนเพราะว่ามันใกล้หมดแล้ว โอเคครับคน เอ้ยทุยโอเคครับทุกคน ก็จะผมขอบายก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า Let's go บุย